วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี นับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึง พระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต เป็นบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรที่คอยปกป้องลูกๆให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนคอยผลักดันให้ลูกเกิดความสำเร็จในทุกๆด้าน ดอกมะลิ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิ ถือเป็นดอกไม้มงคลของไทยดั้งเดิม คนไทยนิยมนำดอกมะลิ ไปบูชาพระในวันพระ และวันสำคัญทางศาสนา เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์ และมีกลิ่นหอมยาวนาน ออกดอกได้ตลอดทั้งปี กิจกรรมในวันแม่ นำพวงมาลัยไปกราบแม่ ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญตักบาตร และทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมงาน จัดกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการ การประกวด เพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่ ประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ที่สถานที่สำคัญของส่วนราชการ ในคืนวันที่ สิบสอง สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า รักเอ่ยรักแม่ ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน